ต้องสะดุดคือกันครับบักนุแล้วลุงก็จะได้ปลาคอใหญ่ ใส่นุโอ้ได้ปลาคอใหญ่เถอะวะ
ทนทนไม่ไหวนะครับ
โอ้มัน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 
หวานไม่เข้าตาเมื่อกี้แต่ว่าได้ปลา
ตอน ตอนพอดีตอนตอนปลากำลังจะขึ้นฝั่ง
เมื่อกี้หวานไปแค่หก
เพิ่นผูกเผ้าไว้มัน
ไม่ถุงปากนะ
บ้านบ้านห้าวบ้านห้าวก็ได้
บ้านห้าวก็ได้
อืมเพิ่นผูกเผ้าไว้อยู่
แม่นบอกโอ๊ย
เออ
เอ๊ะอันนั้นนุขึ้นผูกไว้แล้วปลาฉันว่ามันได้ก็ได้ว่าฉัน
<laughs>
ไม่ไผมาฝีมือเลยมั้ง
เอาบัดนี้
โอ้กับประสบการณ์สามสิบปีพุ่นเนาะ
ตอนนี้นะคะลุงกำลังจะ
มึงอายุจักปี
ยี่สิบสอง
เออ
ขนมปังยังมาเนี่ย
<laughs>
พี่พี่ละวันขนมในกระเป๋าน่ะ
ลุงบอกว่าเอาขนมปังมาหวานแน่
ขนมปังเลยพี่
ปลาเยอะอยู่เฮ้ยถอดเกือบก่อนถอดเกือบก่อน
ผมมีการล่อเด้อโน่โน่โน่
ฮัลโหลครับ
ย่านย่านเกือบโต๊ะขี้ต้มมานะ เตรียมเบิงเด้อพี่น้องเตรียมเบิงเด้อ
ว่า
เตรียมเบิงเด้อลุงพลสิหวานแหแล้ว
เออตลาดอันอันแล่นถ้าฮอดตลาดเราแล่นเข้ามาในซอยตรงข้ามกับวัด ตรงข้ามกับวัดเจ้าเห็นประตูของวัดบ่
เอ่อดำรงมาแล้วนะคะ
เออเลี้ยวเลี้ยวซอยตรงข้ามกับวัด เออเลี้ยวซอยตรงข้ามกับวัด เลี้ยว
เอาขนมปังมาดิ
บ่ต้องเข้าบ่ต้องเข้าคือมันจะมีซอยอยู่ตรงข้ามกันกับประตูโค้งวัดเห็นบ่ มองตลาดนะ
ปลาเยอะอยู่นู้น
เออศูนย์เล็กๆเลยศูนย์เล็กๆมากกับฮอดบ้านแล้ว
มีใครมีขนมบ่
อ่าอ่า
ลุงฝีมือเขาไม่ใช่ขนมปังขนม ปลาปลาละปล่อยมันลอยเล่นอยู่
เฮ้ยป่ามาเนี่ยนะ
หาครูมาใส่เนาะ
โอ้
ใส่บัวบัวบัว
อันนั้นเด็กกับครูสีน้ำเงินเพิ่นนั่นแมงเห็นบ่น่ะ
เอาไปปล่อยโอ้โหเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งอะไร
เอาไปปล่อยบ่ ปล่อยบ่ป้า
ฮะ
เจ้าปล่อยอยู่บ่
เอากันทายว่าได้กดละ ซุ้มเขาค่ะ
คนขายบ่ได้กด แก้ม <laughs>
ไม่ใช่อนุมัติแล้ว
อันนี้เป็นเป็นแบบบ้านๆเรานะคะ ถือว่าวันนี้ปล่อย วันนี้ปลดปลด เตรียม วันนี้ปล่อยสักวันนะคะทุกคน วันนี้ปล่อยสักวันนะคะ
มันออกแล้วมันจะวางใส่ขี้พื้นว่างั้น
เอาเอาดูเบิ่งพญายพ่นแล้วสิวานแหบัดนี้ เอาเด้อเจ้าเห็นหลานเจ้าวานแล้วแม่นบ่ มันได้ปลาคอใหญ่
เป็นคิวหน่อยบ้างคือลูก
โน่โน่ สาหน่วยผุนแห่งปลาคอหลาย เออสาหน่วยของทั้ง
จะโคตรในสภาพอยู่นี่
<laughs> บางคนแน่มันพ่อบ่
มาแล้วลุงจิมมาแล้ว ต้องย้ายที่ใหม่ถ้าที่เก่า
ใครใครมีขนมบ้างอ่ะ
ลุงจิมมาแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น
ใครมีขนมบ้างล่ะ
ตอนนี้รถกระบะลุงก็มาแล้วนะคะขาตั้งกล้องแอดแอนอยู่ที่นู่นนะคะ
ไม่ไม่มีขนมบ่
มีห้ำอยู่เฮือนพุ่นน่ะ
วันล่องถอนเฮ้ย
เออยังสิเอาห้ำเอาขนมใช่ไหมเขาวานเมื่อกี้ได้ปลาคอใหญ่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ห้ำเด้
กระตอนล่องพร้อมแหแล้วล่ะอย่างกำไรอย่างไม่มีขนมปังก็ได้
อีหยังบัดนี้
โอ้ยเก็บอาหารอยู่บ้านนี่ แล้วแล้วรอปลา
สูตรไผสูตรมันนี่
ตอนนี้ลุงพลหวานแหแล้วจวด
นู่นนู่นนู่นเฝ้าขึ้นนู่นเอาเฝ้าขึ้นไอ้ข้าเจ้าไอ้ข้าเจ้าเฝ้าขึ้น
โอ้ยคลิปนี้เด็ดคลิปนี้เด็ด
เอาคือบ่มีหยังสั่น
โอ้ยว่านซ้ำมันขีบไม่ปิ้งอย่างนี้
มองนี่มองนี่โน่โน่โน่มองนี่ไอ้เสื้อไอ้มองนี่มันตื้นมองนี่มันตื้นเร็ว
คลิปใหม่ค่ะไม่ยังระบาดนี่
ให้บ่คือดึกไม่โล
เจอคลิปใหม่ค่ะเปล่าอะไร
คือลุงเสือเด้อ
เออลองงมมานี่ลองงมน้ำตื้นตื้น
ห้าวห้าว
นี่ก็สาน้ำเจ้าบ่
แม่นครับ
แม่ลูกผู้ไล่เถอะวะ
เอามาหวานหรอบ่เจ้า มาหวานหรอบ่
เอาไหนว่าไม่สบายลุง
คือมาอยู่เลิกแท้
สวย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 เบิ่งบนจะเบิ่งมุมบนน่ะพระอาทิตย์ตกดินพุ่น
ผู้ใดไม่ดูเจ้าคุณน่ะ
งามบ่ เอาเอาต้นตาลก่อนไปน้ำเอาต้นตาลเอากว้างๆเอามุมกว้างๆนี่มุมกว้างๆมุมนี่มันสิได้ต้นตาลนี่มันนี่
โอ้งาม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 
เห็นบ่น่ะมันสิได้ต้นตาล
โอ้คัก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 สวัสดีครับ
อันนั้นอาอายืนอยู่หั่นน่ะ
ครับผม
เอาดึงแม่นัวเอาขึ้นรูปบนได้อยู่บ่
ติดติดให้จังได๋ก็ติดยังว่าห่วยแหมันเพิ่นแหเพิ่นหมานให้จังได๋ก็ติดแหเพิ่นหมานเนาะ
คิดน้ำบ่
โอ้ยติดป่าเออ
เมื่อกี้คือประมาณจ้ะ
อันนั้นมันเป็นบางคน
บานแรกสกันนะมันฟุก
<laughs> บาทแรกมันฟุก
ลงซะก่อนบานแรก
บ่ฟุกแล้วเพิ่นกวนน้ำมันก็ไป